สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำทำนาย Happy Tarot with me นะคะ ก่อนอื่นเลยถ้าวันนี้มีเสียงแบบดังนิดนึงจากการก่อสร้างตุ๊กต้องขออภัยด้วยนะคะ ตุ๊กจะพยายามพูดแข่งกับเสียงตรงนั้นให้ได้ เพราะว่าตุ๊กอยากลงคลิปนี้ให้เร็วที่สุดเพื่อให้ทันเหตุการณ์กับที่ทุกคนต้องการที่จะมาดูนะ ก่อนอื่นเลยพลังงานไพ่วันนี้นะคะ มันจะเป็นพลังงานโดยรวมตุ๊กพูดทุกคลิปเลย เพราะว่าไม่อยากให้คุณแบบเออมันก็มีบ้างที่มาเป็นคอมเมนต์ดราม่าหรืออะไร แต่ตุ๊กบอกไว้เลยว่าตุ๊กเลือกที่จะลบนะคะ เพราะว่าถ้ามันดราม่ามากๆตุ๊กอยากจะ ไม่อยากให้ community ของตุ๊กมันมีเรื่องอะไรแบบนี้ คือบางคนก็ดราม่าเกินไป แต่บางคนก็แบบเป็นคนที่ดีมากๆ น่ารักเลยเล่าประสบการณ์ แล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนก็เข้าไปให้กำลังใจตุ๊กชอบอะไรแบบนี้มากกว่า แล้วก็ตุ๊กเป็นคนที่อยากจะจริงๆแล้วตุ๊กอยากจะผลักผลักพลังงานดีๆให้ของตุ๊กอะให้กับทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าตุ๊กไม่อยากให้ใครรับพลังงานแย่ๆไป เพราะว่าทุกคนควรจะได้รับอะไรดีๆที่เหมาะสมกับตัวคุณเอง และเป็นสิ่งที่คุณที่ควรที่จะได้รับด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่กดไลค์กด subscribe และกด Super Thanks ให้กับตุ๊กสำหรับการที่จะรวบรวมเงินไปซื้อกล้องใหม่นะคะก็เดี๋ยวค่อยมาดูมุมกันอีกทีเนาะถ้าตุ๊กได้กล้องมาแล้ว แต่ว่าตุ๊กมีแผนจะจะจะจัดการเร็วๆนี้แหละนะคะ โอเค อย่างนั้นก่อนอื่นเลยวันนี้นะคะ ตุ๊กขอดูไพ่ True Love Oracle มีมีแบบมีคนถามตุ๊กทางไลน์มานะว่า เอ๊ะทำไมคุณตุ๊กไม่ใช้ไพ่ Romance Angel แล้วหรอ ทำไมใช้ไพ่ True Love คือจริงๆก็สลับสลับกันใช้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกชอบไพ่ True Love มากกว่า เพราะมันมี energy บางอย่างที่มันแบบไม่ดูเพ้อฝันจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย คือไพ่ คือไม่ได้หมายถึงไพ่แบบ เอ่อ Romance Angel มันดูแบบเพ้อฝันนะ แต่ตุกว่ากับบางสถานการณ์จริงๆ แบบสำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือคนที่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ตุกมีความรู้สึกว่าบางทีอ่ะมันช่วยเยียวยาจิตใจได้ก็จริง แต่ตุกคิดว่าบางทีแล้วมันจะทำให้เขาว่าดูหลงทางไปได้ อันนี้ไม่ได้ว่าไพ่นะ แต่บางทีเวลาอ่านออกมาแล้วเปิดออกมา ตุกว่ามันขัดแย้งกับไพ่ทาโร่ที่เราเปิดเนาะ โอเค มาค่ะ ขอดูสามใบให้กับคุณค่ะ อ่ะ The Destroy Masculine ทำไมตุ๊กได้ไพ่ซ้ำๆเนี่ย วันนี้ตุ๊กแบบสับไพ่เยอะมากเลยเนี่ย Wordnet ค่ะ ใบที่ สามสิบห้า เป็นเรื่องของความคุ้มค่าในการรอคอยนะคะ แล้วก็ Dating ค่ะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะคะ ตุ๊กมองว่านะคะ อ่ะ ถ้าเรียงตามไพ่เนาะ ตุ๊กคิดว่าสำหรับตัวคุณเองนะคะ ถ้าเกิดสมมุติคุณแบบเข้าใจตัวเองมากขึ้น หรือพังทลายความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันเป็นเรื่องของความคาดหวังหรืออะไรในชีวิตของคุณเนี่ยลงไปบ้างนะคะ ตุ๊กคิดว่าไม่ว่าจะอะไรก็ตามมันคุ้มค่ากับการรอคอยค่ะ เสมอเลยนะคะ บางทีสำหรับบางคนถ้าคุณเป็นคนโสดที่เข้ามาดูไพ่กำลังบอกว่าเป็นไปได้ค่ะกำลังจะมีคุณมาขอคุณเดทอย่างนี้หรืออาจจะมีใครบางคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วเขารู้สึกอยากจะพัฒนาไปอีกขั้น ไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะคะ ถ้าเรามี energy ดีๆให้กับตัวเองผลักพลังงานดีๆให้กับตัวเอง แล้วก็ปล่อยวางในเรื่องของอะไรที่ไม่ดีหรือเรื่องคิดลบอะมันจะทำให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการและทุกๆอย่างมันคุ้มค่ามากๆนะคะ โอเคเลย อาจจะเดือนนี้อาจจะได้เดทกับใครก็ได้นะ ขอดูไพ่ ทาโร่หน่อยค่ะ เออ ตุ๊กมีความรู้สึกว่าตุ๊กเลี้ยงไพ่เบี้ยวนะ เพราะว่าทุกคนตุ๊กบอกไว้ก่อนตุ๊กก็สายตาเอียงนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะแบบ เฮ้ย ทำไมคุณตุ๊กแบบคลิปนี้แบบไพ่เอียงจังอะไรเงี้ย ต้องขออภัยจริงๆนะ เดี๋ยวอีกหน่อยตุ๊กจะทำ ผ้าปูที่มันมีขอบอะ ชัดเจน เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวตุ๊กกำลังจะทำนะคะ เพราะว่าตุ๊กก็มีความรู้สึกว่าเออมันก็ดูไม่สวยงามเหมือนกัน มา โอเค ขอดูไพ่พลังงานของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกหน่อยค่ะ โอเค กันกะ เกาหัวเลย คันหัวขึ้นมาทันทีเลยพอเห็นไพ่ อ๋อ ตุ๊กคิดว่าพลังงานคุณค่อนข้างที่จะลบมากๆเลยนะ ถ้าถ้าตุ๊กพูดตรงๆอ่ะ คุณไม่รู้สึกมีความหวังในความรักครั้งนี้เลย คุณรู้สึกถึงแบบ คุณคงไม่มีคู่แน่ๆ คุณคงไม่มีความรักแน่ๆ ความรักเก่าๆก็คงจะไม่กลับมา อืม ฉันไม่สามารถ take action กับอะไรได้ ฉันไม่อยากหวังกับอะไรตรงนี้ ฉันไม่ได้อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ เนี่ยมันเป็นพลังงานลบๆมากเลยไพ่ถึงขึ้นว่า destroy the masculine นะคะ มัน คืออันเนี้ยจริงๆมันหมายถึงไพ่ความมั่นแบบความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยคุณนะขาดความมั่นใจมากๆ ขาดความมั่นใจแบบ โอ๊ย ตุ๊กคิดว่า ครึ่งเดือนแรกเนี่ยเป็นอะไรที่คุณรู้สึกแบบล้มเหลวกับความรู้สึกในเรื่องของความรักเยอะเป็นพิเศษนะคะ แบบล้มเหลวมากอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากให้คุณรู้สึกอย่างนั้นเลยอะ กับบางคนนะอย่างที่บอกว่าบางทีแล้วเรื่องบางเรื่องมันต้องรอคอยอะค่ะ เหมือนเราไปกิน เอ่อ After Yum สมัยก่อนอะคุณดูดิรอคิวต้องเท่าไหร่ หรือไปกินไหตี้เหลาแบบแต่ก่อนอะโอ้โห คุณรอคิวที่ สามสี่ ชั่วโมงอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็อร่อยคุ้มกับการรอคอยอะ ทุกอย่างให้คุณรู้สึกว่าทุกๆอย่างที่คุณกำลังจะได้มา มันเหมาะสมกับคุณ แล้วมันเป็นสิ่งที่คุณควรจะได้รับ แล้วมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณนะ แต่ตอนนี้ตุ๊กคิดว่าคุณค่อนข้างมีพลังงานลบกับตัวเอง ค่อนข้างที่จะมาก เราไพ่คุณคือแบบ เออ ไงดีอะ โอเค เนี่ย เอาจริงนะ คนที่มีคู่กรณีอ่ะ คุณไม่ต้อง คิดอะไรเยอะนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันอาจจะจบลงไปแล้วหรืออะไรไปแล้ว แต่บอกเลยว่ามันไม่มีใครที่มันดีไปมากกว่าคุณแล้วอะ เดี๋ยวมันจะมีการ take action อะไรบางอย่างนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เขารู้สึกแล้วว่าเขาจะไม่อ่อนแอต่อความสัมพันธ์นี้อีกต่อไป แล้วก่อนอื่นคุณต้องรู้สึกไม่อ่อนแอต่อความสัมพันธ์นี้ด้วย คุณต้องมองว่ามันเป็นไปได้ บางคนอาจจะเป็นรักทางไกลกัน แล้วคุณรู้สึกว่า long distance มันทำให้คุณแบบไอ้นี่มากเลย แต่ตุกอันนี้ตุกพูดตรงๆนะ พูดตรงๆเลย คนที่จะคบ long distance อะ อย่างหนึ่งเลยนะคะ สำคัญมากสำหรับ long distance คือเงินค่ะ คือถ้าเกิดคุณไม่ได้คนที่เขารวยๆแล้ว support คุณได้ คุณก็ต้อง support ตัวเองที่จะไปหาเขาได้เช่นเดียวกัน คือตุ๊กจะบอกว่าอย่าไปหวังน้ำบ่อหน้าว่า เอ้ย เราเป็นผู้หญิง ฉันจะต้องได้แฟนที่เขาจะต้อง support เรา คือ ต้องแบบฟังอย่างคุณปูปายาพูดอะ ผู้หญิงเวลาเลิกกับผู้ชายอะ สุดท้ายเลยอะ เราก็ต้องมีอะไรติดตัว เออ นะคะ อย่าไปหวังน้ำบ่อหน้า คือหลายๆคนมาดูดวงแบบ เขาจะเปย์หนูไหมคะ เขาจะอะไรแบบเนี้ย คืออันนี้ไม่ได้เอามาเผานะ แต่ตุ๊กพูดตามความเป็นจริงว่าถ้าเรามอง มองคนในแบบที่เราเป็นมนุษย์ด้วยกัน ไม่ได้มองว่าเขาเป็นผู้ชาย หรือมองว่าเขาเป็นผู้หญิงอะ เออ คุณจะรู้สึกได้ว่ามันเป็นความเท่าเทียมจริงๆ แล้วก็ในเรื่องของความรักอะค่ะ คือถ้าเรา teach เขาแบบไหน เขาก็ต้อง teach เราแบบนั้นอย่างเงี้ย ไม่ใช่จะรอหวังให้เขา teach เราอย่างเดียวในทางที่ดี แต่เราแบบอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลย คือคนที่อยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลย ได้ได้ความรักแบบนั้นน่ะ ก็มี แต่ตุ๊กคิดว่าเขาต้องมีอะไรดีที่คู่ควรแหละ ไม่ใช่ว่าคุณก็ไม่ได้มีอะไรคู่ควรแล้วหวังอะไรเงี้ย มันไม่ได้ แต่สำหรับชาวธาตุลมเนี่ย ครึ่งเดือนแรกอะ ตุ๊กบอกคุณเลยว่าคุณดูสิ้นหวังมากๆในความรัก แต่ตุ๊กบอกเลยว่าอย่าสิ้นหวังเลย เพราะว่าตัวเขาเองอะค่ะ ตุ๊กคิดว่าเขาจะทำอะไรบางอย่างหรือ take action อะไรบางอย่างด้วยจากคำพูดให้คุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้ไปไหน แล้วก็อยู่ตรงนี้กับคุณเสมอ นะคะ มันอาจจะมีความห่างไกลมาบ้าง แต่ถ้าเราคุย connection ต่อกัน พูดคุยต่อกัน เขาจะทำให้คุณเห็นว่า เอ่อ อะไรใดๆก็ตามที่คุณรอคอยอะ มันเป็นจริงได้นะคะ เดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่ ตัวเขาเอง ครึ่งเดือนสิตัวเขาเองอ่ะจะรู้สึกได้เลยว่าการที่แบบขาดเสียงหัวเราะของคุณไป หรือการขาดการพูดคุยอะไรกับคุณไปอ่ะ มันทำให้เขาไม่ได้รู้สึกมีความสุข คือบางทีคุณดีลกับคนที่เขาแบบค่อนข้างมีจิตใจที่แข็งกระด้าง หรือเป็นคนที่แบบผู้ชาย ผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย บางทีเป็นผู้หญิงก็ได้นะ แต่แบบนิสัยเป็นผู้ชาย คือตุ๊กก็เป็นนะ บางทีตุ๊กแบบ เอ่อ เคยมีคนว่าตุ๊กว่าตุ๊กเป็นคนเลือดเย็นอะ เพราะว่าบางทีตุ๊กก็รู้สึกว่ากับคนเนี้ยตุ๊กไม่เอา ตุ๊กก็คือไม่เอาจริงๆอะ คือเราเราเลือกมันไม่ใช่ว่า เขา เขาพูดว่าไง พูดว่าไงดีอะ มันเหมือนกับว่า เราจะเลือกปฏิบัติกับคนในแต่ละคนไม่เหมือนกันอะ เพราะฉะนั้นกับบางคนอะ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องดีกับเขาอะ แล้วอันเนี้ยกองเนี้ยเขาก็เป็นคนที่เลือกคนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นน่ะ การที่เขาเลือกคุณที่มาอยู่ในชีวิต นั่นหมายถึงเขาคิดดีแล้วนะคะ อืม โอเค ได้มาสองใบเลย แล้วก็เป็นไพ่ดีด้วยนะ นะ ใบหนึ่ง ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณต้องมั่นใจก่อนว่าความรักครั้งนี้ถ้าคุณอยู่ในสถานะไม่ชัดเจน คุณไม่ใช่ตัวเลือกของใครนะคะ แล้วตุ๊กคิดว่าเขาก็ไม่น่าจะมีตัวเลือกด้วย เร็วๆนี้ถ้า long distance มีเกณฑ์ของการที่จะได้เจอกันค่ะ ตุ๊กคิดว่าตัวเขาเองก็ ไม่ไม่ได้ต่างจากคุณหรอกในเรื่องของความรู้สึกกันในเรื่องของความรักอะ่ะ เขาก็อยากได้คนจริงใจเหมือนกัน แล้วก็ เขาก็ยังแบบคือเขาก็ยังรักคุณอยู่ยังมองยังคิดถึงยังเป็นห่วงเป็นใยหรือยังมองว่าความสัมพันธ์ของเรามันอาจจะไปต่อได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็แค่รู้สึกว่า ความสัมพันธ์น่ะมันอาจจะต้องใช้เวลาแล้วตัวคุณเองอาจจะคาดหวังอะไรที่มันมากไปกว่านั้นน่ะมากจนเกินไปตุ๊กถึงบอกว่าคุณจะต้องทำลายความคาดหวังของตัวคุณลงเองแต่ไม่ใช่ทำลายความรู้สึกแบบไม่มั่นใจของตัวคุณเองนะคุณต้องมีความมั่นใจในส่วนหนึ่งว่าความรักครั้งนี้อ่ะมันน่าจะไปได้จริงๆแต่ว่ามันต้องใช้เวลาแต่คุณจะต้องทำลายความคาดหวังว่าเขาจะต้องขอฉันเป็นแฟนภายในเดือนนี้นะหรือเขาจะต้องขอฉันแต่งงานภายใน สองสาม วันนี้นะหรือภายในปีนี้นะคุณต้องเลิกคาดหวังอะไรที่คุณก็รู้ว่าเขายังไม่พร้อมก่อนแต่ว่ามาสร้างความมั่นใจกับตัวเองแล้วพยายามบิวความสัมพันธ์พยายามติดต่อสื่อสารพยายาม connecting กันอาจจะดีกว่านะคะหรือเลิกไปมองความรักของคนอื่นอะว่าคนคนนี้เขาได้แฟนดีแล้วแฟนเขาเป็นอย่างนี้คุณอย่าเอาตัวเองอะไปเปรียบกับใครนะคะเราทำตัวเราเองอะให้ดีดีกว่าคนเราเกิดมาต่างชาติต่างศาสนาต่างเอ่อความคิดต่างอะไรอย่างเงี้ยมันมันได้อะไรมาไม่เหมือนกันอยู่แล้วบางคนที่อยู่ในสังคมเดียวกันเขาก็ได้คนรักที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะเอออย่าเพิ่งไปคาดหวังคือไพ่ของคุณน่ะตุ๊กคิดว่าคุณมีความคาดหวังมากแล้วพอความคาดหวังนั้นมันไม่ได้อะมันก็เลยพังทลายไปหมดนะคะเพราะฉะนั้นต้องแยกกันนะระหว่างความคาดหวังกับความมั่นใจนะ โอเค อย่างที่ตุ๊กบอกอะค่ะมันไม่ใช่แค่คุณนะที่เสียความมั่นใจ ตัวเขาเองเวลาที่ไม่มีคุณอะตุ๊กคิดว่าเขาก็ไม่ได้แฮปปี้กับอะไรตรงนี้เหมือนกันแล้วเดี๋ยวมันจะมี เอ่อ เอ่อ decision สุดท้ายการตัดสินใจสุดท้ายในเรื่องของการที่ เอ๊ะจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะแล้วก็ตุ๊กคิดว่าเขาอาจจะทำอะไรให้มันง่ายขึ้นถ้าสมมติคุณอยู่ห่างไกลกันตุ๊กว่าเป็นไปได้ว่าถ้ามาหากันไม่ได้ก็คือวิดีโอคอลเยอะขึ้นหรือทำอะไรเยอะขึ้นนะคะแล้วปัญหาต่างๆที่คุณสงสัยไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกของเขาหรือความสัมพันธ์นี้จะไปต่ออะไรยังไงตุ๊กคิดว่าเขาจะหลีดให้คุณได้เห็นแต่ว่าคุณต้องลืมเรื่องเดิมๆลืมเรื่องเก่าๆไปก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดบทใหม่ของความสัมพันธ์ในครึ่งเดือนเนี้ยที่มันจะเกิดขึ้นน่ะมันจะเป็นอะไรในรูปแบบที่เขาจะไม่นึกถึงอดีตว่าเขาเคยทำอะไรไว้เลยหรือเขาเคยพูดอะไรที่ไม่ดีไว้เลยแต่เขาจะเริ่มต้นใหม่กับคุณจริงๆให้คุณเชื่อใจและไว้ใจเขาจริงๆนะคะ เออ มันก็เป็นการ take action นะคะ อย่างหนึ่งที่ตุ๊กคิดว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนในความรู้สึกของตัวเขานะคะ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยนะคะ สิ่งเดียวที่คุณต้องทำก็คือคุณจะต้องมั่นใจในตัวเองก่อน แล้วเชื่อใจในตัวเขาด้วยนะคะ เออ คุณยังคิดแต่เรื่องเดิมๆมาติดแต่เรื่องเดิมๆ สมมุติเขาเคยพูดกับคุณว่า เออ ตอนนี้เขาไม่พร้อมอะไรเงี้ย คือหลายๆคนอาจจะไปฟังแบบอะไรมาแล้วก็บอกว่าถ้าเวลาผู้ชายพูดว่าไม่พร้อม หรือผู้หญิงพูดว่าไม่พร้อม นั่นแปลว่าเขาไม่ได้อยากมีเรา คือตุ๊กคิดว่ามันมีคนที่ไม่พร้อมจริงๆนะ เพราะตุ๊กเคยแบบ เออ ตุ๊กก็เคยมีความสัมพันธ์กับคนที่พอเขาเข้ามาหาเราแล้วนะ ตอนนี้เรารู้สึกไม่พร้อมที่จะให้ให้เขาอะ แต่ไม่ใช่ว่าเราไม่ชอบเขานะ ตุ๊กแค่มีความรู้สึกว่า เออ ตุ๊กก็ชอบเขา แต่ว่าช่วงนั้นงานเรามันกำลังดีอะ แล้วเรามีความรู้สึกว่าเราจอยกับตรงนี้ เราได้เงินเยอะ เรามีความสุขกับตรงเนี้ย จนเราแบ่งเวลาไปให้เขาไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย มันก็มีเหมือนกัน แต่พอณวันนึงที่เขาแบบจัดแจงอะไรได้แล้วอะ นั่นก็หมายถึงว่า เออ ฉัน ฉันโอเคแล้วนะ ฉันแบบไปจัดการชีวิตฉันมาแล้ว แล้วฉันอยากกลับมาแล้วจริงๆ เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นการที่จะต้องให้โอกาสอะ ตุ๊กคิดว่าคุณก่อนอื่นเลยชาวธาตุลม อันนี้ไม่ได้ตำหนิคุณนะ ตุ๊กแค่รู้สึกว่าพลังงานวันนี้ของคุณอะ มันเป็นพลังงานของคนที่สิ้นหวังในตัวเอง รู้สึกไม่มีความหวังในตัวเอง แล้วก็ไม่มีความหวัง แล้วก็ไม่เชื่อใจในตัวเขา คือมองทุกอย่างในแง่ลบมืดมนไปหมดเลย เพราะฉะนั้นคุณต้องสลัดความมืดมนตรงนี้ออกไปก่อน แล้วไม่ต้องไปคิดถึงอนาคตอะไรไกลๆมากมาย เอาแค่ตรงนี้ก็พอ เอาแค่ปัจจุบัน มีความสุขกับปัจจุบันให้มันมากๆ เปิดใจรับคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิต เปิดใจรับตัวเขาที่มีความคิดหรือทัศนคติที่ไม่เหมือนคุณบ้างนะคะ คุณจะได้เข้าใจอะไรมากขึ้น ชาวธาตุลมบอกคุณตุ๊กนี่ด่าหรือเปล่า ไม่ใช่ เอาจริงๆนะ ชาวธาตุลมก็เป็นธาตุหนึ่ง เอ่อ ที่เป็นลูกรักของตุ๊กนะ แต่ตุ๊กแค่รู้สึกว่า เออ อันเนี้ยไพ่มันก็ขึ้นแล้วว่ามันคุ้มกับการรอคอย มันคุ้มค่านะ เพราะฉะนั้นสลัดความคิดที่แย่ของตัวเองออกไปก่อน โอเค ณ วันนี้หัวใจเขาไม่ได้แข็งกระด้างเหมือนแต่ก่อนแล้ว เขาไม่ได้เป็นคนแบบ คือตุ๊กคิดว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะตรงไปตรงมา แต่ว่าณตอนนี้เขา เขาแบบไม่มั่นใจอะ ตุ๊กคิดว่าเขาไม่มั่นใจ อย่างหนึ่งเลย พลังงานที่มันไม่มั่นใจ เพราะว่ามันมาจากตัวคุณด้วยค่ะ มันมาจากตัวคุณด้วยที่ส่งให้เขาได้รับรู้ว่าคุณก็ไม่มั่นใจในตัวเขา คือจะบอกว่ายังไงดีอะ สำหรับบางคนนะคะ ตอนแรกๆเขารู้สึกว่าความรักกับคุณเนี่ย มัน มันดีมากๆ มันโอเคมากๆ แต่พอคุณมีความคาดหวังสูง แล้วเขาตอบโจทย์คุณไม่ได้ เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณแค่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์กับตัวเขาหรือเปล่า คือจริงๆก่อนที่จะโทษเขาด้วย มันก็ต้องดูตัวเราด้วยนะ บางคนนะ คุณแบบไปเจอคนที่เขาแบบโหยมีฐานะเลยอะ คุณรู้เลย สมมุติว่าเขาอยู่ในประเทศที่ต่างกันกับเรา เอ่อ สมมุติเขาเป็นโอป้าละกัน สมมุติเขาเป็นโอป้า แล้วเขาก็ดูแต่งตัวดีแบบใส่นาฬิกาแพง แต่งตัวดูดีมาก แต่เราอ่ะค่อนข้างที่จะธรรมดา กระเป๋าแบรนด์เนมสักใบเรายังไม่มีเลยอย่างเงี้ย พอเราเห็นเราก็ไปเมาท์มอยกับเพื่อนเรา ทุกคนอย่าเพิ่งด่าตุ๊กนะ ที่ตุ๊กพูดเรื่องนี้ขึ้นมา คืออันเนี้ยมันก็มาจากประสบการณ์จริงที่ตุ๊กได้ยินจากจากคนอื่นเล่ามาอีกที คือตุ๊กอะ เอ่อ รู้สึกว่าเหมือนแบบพอเห็นแบบเนี้ย แล้วมันเหมือนมีความคาดหวังอะค่ะ ว่าเราจะต้องได้อะไรจากเขา เราจะต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่น แต่ว่าเราลืมไปว่าไอ้สิ่งที่เราอยากได้จากเขาอะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเงินทองสิ่งของเลยก็ตามอะ มันรวมถึงความรักด้วย คุณก็เอาใจลงไปเล่นกับตรงนี้เหมือนกัน จริงๆแล้ว พอยต์ หลักที่คุณควรจะได้นั่นก็คือความรักก่อน แล้วสิ่งของหรืออะไรมันจะตามมา แต่ว่ากลับกันค่ะ อีกฝั่งหนึ่งเขากลับมองว่าคุณไม่เคยให้ใจเขาตั้งแต่ต้น พูดถึงแต่เรื่องเขาเอาของเงินทอง หรือแบบคุยกันได้ สองสาม อาทิตย์ พอเป็นแฟนกันปุ๊บอยู่ก็ดีว่าขอตังค์หน่อยนู่นนี่นั่นอยากได้อันนู้นอันนี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มีความรู้สึกว่าเหมือนตัวเขาอะโดนหลอกอยู่หรือเปล่า คือตุ๊กคิดว่าหนึ่งเลยอะก่อนที่คุณจะไม่มั่นใจอะ คุณต้องดูด้วยนะ คุณไปสร้างอะไร ให้เขารู้สึกไม่มั่นใจในตัวคุณได้ไหม เพราะจริงๆแล้วอะตุ๊กมองว่ามันจะมีการ take action กับตัวเขายังอยู่ ต่อให้เขานะรู้สึกโกรธคุณแค่ไหน เขาก็ยังรู้สึกรักคุณอยู่ แต่ความรักในที่เนี้ยนั่นหมายถึงความไม่เชื่อใจและความไม่ไว้ใจ ตุ๊กถึงบอกว่าไอ้เรื่องเก่าๆเดิมๆมันมันควรจะต้องลืมกันไป แต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ลืมหรือคุณยังปฏิบัติตัวแบบเดิม ตุ๊กคิดว่ามันก็เป็นไปได้ค่ะว่าความรักครั้งนี้มันอาจจะไม่มั่นคง แล้วมันอาจจะไม่ได้ยั่งยืนต่อไป และอาจจะมีเรื่องเสียใจเกิดขึ้นนะคะ แล้วสุดท้ายแล้วอ่ะ เอ่อ วันหนึ่งคุณจะมา realize ได้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ เอ่อ คนที่ผิดอาจจะเป็นเราเองก็ได้นะ โอเค สรุปละกัน อะไรที่มันดีๆก็เปิดรับค่ะ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยผ่านมันไป ความสัมพันธ์ครั้งนี้ยัง move on ไม่ได้ ยังไปจากตรงนี้ไม่ได้ เพราะว่า เอ่อ อะไรใดๆก็ตามรอบตัวคุณจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไร อยากให้คุณพัฒนาพลังงานของจิตใจของคุณน่ะ ให้ได้รับความรักที่มันเป็นรักที่ดีๆจริงๆ ไม่ใช่เป็นความรักที่ฉาบฉวย แล้วเขาก็ต้องการที่จะมาสอนคุณให้คุณรู้คุณค่าของความรักที่คุณกำลังจะได้รับ เพราะฉะนั้นน่ะ ตุ๊กเลยมองว่าจริงๆแล้วสำหรับชาวธาตุลมอะค่ะ ณ ตอนนี้เลยนะคะ คุณอาจจะยังไม่ได้แฮปปี้กับความสัมพันธ์ที่ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ แต่ว่าคุณต้องทำใจยอมรับมันให้ได้ว่าคุณยังต้องฝ่าฟันอะไรไปเพื่อความคุ้มค่าของความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ แต่อย่าไปคิดถึงอนาคตเยอะนะ ให้อยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด แล้วก็ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดสำหรับชาวธาตุลม อันนี้จะดีที่สุดสำหรับคุณค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขสมหวังในความรักค่ะ